สวัสดีครับก็พบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Fist of the North Star Lost Paradise หรือหมัดเทพเจ้าดาวเหนือนะครับ เป็นการ์ตูนเก่านะครับ สายบูนะครับ ต้องรู้จักเกมนี้ดีนะฮะ เรื่องราวระหว่างผู้สืบทอดนะครับ เพลงหมัดเทพเจ้าดาวเหนือ Kenshiro นะครับ ฉันจะฆ่าแก ตายซะเถอะ โอ้ยนี่คือตัวเอกของเรานะครับ Kenshiro บุกปราสาทเลยนะครับ สู้มาสู้กับ Shin นะครับ คือเม็ดหมัดดาวใต้นะฮะ เราคือหมัดดาวเหนือ จะมีจุดนะครับ เจ็ดจุดกลางหน้าอกนะครับ
Shin,
Shin
I am coming for you now.
ฉันจะมาจัดการนายแล้ว มาละ นี่คือ Shin Castle นะครับ ปราสาทของหมัดดาวใต้ นักลูกน้องของ Shin นะครับ จอมวายร้ายทั้งหลาย นี่แหละจะเป็นสุสานของแก ให้ทำอะไรบ้างเนี่ย อ๋อสอนนะครับ กดสี่เหลี่ยมนะครับ รัวๆ มัดรัว นี่ไงเล่า อือหือ โอเค กดสามเหลี่ยม อ๋อ Rush Combo นะครับ ได้ อ้าว ยังสองครับ นี่ทำตามปุ่มที่เขาบอกก่อน อย่าเพิ่ง โอ้โห โอ้โห นี่ กาดนะครับ กด แอล หนึ่ง เริ่ม นี่ไง มา กาดก่อน มา ไม่โดน เอาสิ โอ้โห โอ้ ไม่ ไม่ไปสิ นี่ไงกาดครั้งที่หนึ่ง เอาสิ ลบ เอาสิ มา ต่อยสิ ต่อย นี่กาดสอง อีกทีเดียว ต่อยสิ ต่อย อ้าว สลบไปแล้วนะฮะ ต่อยสิ ต่อย นี่ เอ้า เอาเลย กาดเลย นี่ โอเค กด X to quick step นะครับ โอเค ได้ นี่ ลบ ลบ มาสิ ต่อยสิ ลบ ลบ นี่ไง มาสิ ต่อยสิ วับ ลบ อ้าว เฮ้ย ต่อยดิ โอ้โห อ่ะ มา ลบ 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 นั่น ฮะ ลบ นี่เป็นไงทีเดียว โอ้ อีกทีเดียวนะครับ ลบพลาดอีกทีเดียว โอเคแล้ว ไงต่อ อ๋อ ถ้าเกิดว่าไอ้แถบสีแดงๆนั้น สีส้มนั้นหมดไปก็จะ game over นะฮะ โอเค อันหนึ่ง โอเค บล็อกนะครับ โอเค ได้ละ สู้เลยนะ อืม ระเบิดครับ นี่ รู้จักหมัดเทพเจ้าเหนือ นี่ไงเรา อืม โอ้ level up แล้วนะครับ อื้อหือ สู้เหรอ นี่ไงเรา ร่างกายของฉันขึ้นตัวไม่ได้ ทำไมฉันขึ้นตัวไม่ได้ นี่ไงเรา เรียบร้อยนะฮะ พลังเพิ่มมาละ มี ability นะครับ เพิ่มอะไรได้บ้าง Special โอ้โห มันบังคับให้เราต้อง unlock อันนี้ก่อนนะฮะ ได้อะไรบ้างอะ ตรงนี้อย่างเดียวเหรอ เอา unlock อันนี้ก่อนนี้ อ๋อ ได้เลย ability ability unlock นะฮะ นี่หมัดรัว กดยังไง เอาออกก่อนนะฮะ อืม ไม่ได้ฮะ เรียบร้อยแล้ว ลุยต่อเลยกันนะครับ ไป unlock ability ละ ไป Kenshiro นี่เนี่ย นั่นคือ Shin นะครับ หมัดดาวใต้ อย่างเท่เลยนะครับ มาสิ Kenshiro ฉันรอนายอยู่บนยอดปราสาทนี่แหละ อื้อหือ กี่ชั้นเนี่ย อ๋อ ตรงนี้นี่เอง ได้ โอ้โห Turn on auto channeling mode นะครับ
What is this?
Turn on ไม่เป็นไงลองเปิดเดี๋ยวดู You cannot always change auto channeling mode นะ อือหือ นี่นะ Secret Technique โอ้โห
Crucifying strike!
ทำไมตายนะครับ ดึงแล้วนะครับ โอ้โห มา
Don't bother struggling. Hokuto Bone Crusher Strike!
อือหือ อือหือ มา
Stone Mountain Splitting Slash!
พลังเต็มเลยครับ กด อาร์ สอง เป็นบัสโหมด เอาได้ เอากดยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวก่อน เอาโห ระเบิดแล้ว มา โอ้โห หมัดรัวครับ จ้า
Hokuto Hundred Fist Rush!
หมัดเป็นร้อยหมัดเลยครับ
You're already
หมัดเทพเจ้าดาวเหนือ
dead.
อื้อหือ ไฟขึ้นเต็มตัวแล้วนะครับ Kenshiro ไฟไหม้นะครับ ตอนนี้ Kenshiro ไฟไหม้อยู่ มา มา มา
Stone Mountain Splitting Slash!
นี่ไงเรา
Hokuto, Fist of Penitence!
คุโตะ
You've got thirty seconds left.
Steel Shredding Clench!
นี่ใช้ท่าไม้ตายเลยนะครับ หมัดรัว
Hokuto Hundred Fist Rush!
นี่หมัดรัวนะครับ
You're already dead.
นายตายแล้ว เรียบร้อย Shin มา เปิดประตูเดี๋ยวนี้ มาดาวเหนือมาดาวใต้ปะทะกันแล้วนะครับ คืนตัวแฟนของฉันคืนมานะ น่าจะแฟนน่าจะชื่อยูเลียนะฮะ
Shin,
จำไม่ได้ละ
I've come for you.
Shin ฉันมาหานาย
<laughs>
เคนชิโร่
Kenshiro, you have come quite a ways.
ในที่สุดก็มาจนได้นะ
I want you to let Yuria go.
ฉันต้องให้นายปล่อยยูเลีย
<laughs>
ฮ่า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 
Let her go?
ปล่อยเธอไปงั้นเหรอ
Have you forgotten, Kenshiro?
ลืมไปแล้วเหรอเคนชิ โร่
Let me remind you.
ให้ฉันเตือนนายอีกรอบแล้วกัน
Yuria belongs to me.
ยูเลียเป็นของฉัน
Her life is mine alone.
ชีวิตของเธอคือเป็นของฉันคนเดียว แย่งแฟนเราไปนะฮะ Shin ก็รักยูเลียเหมือนกัน
Is it all coming back to you now? The day that I proved that I was your better.
ความทรงจำกลับมาแล้ว ใช่ไหม วันนั้นที่ฉันยืนยัน ว่า
I left you broken, beaten, pitiful, and squirming on the ground.
ฉันได้ ทำให้ นาย นี่นะครับบาดเจ็บ นะลงไปกองกับพื้น
You couldn't muster up the power to match me, and you couldn't even protect your dear fiancée.
นาย ไม่มีพลังพอที่จะต่อกรกับฉันได้ ไม่สามารถที่จะ
You lost to me all because you were blinded by your naivete.
คุ้มครองคู่หมั้นคือยูเลียได้ นายสูญเสียยูเลียให้กับฉัน
I scarred your body, but you must remember why I spared your life.
พระเอกก็ เลย ฉันเป็นคน ทำให้นายมีแผลเป็นที่หน้าอก จำได้ไหม เพื่อ แลกกับชีวิตรอด
You live for one reason alone, because Yuria screamed for you.
สิ่งเดียวที่ทำให้นายรอดได้คือตอนนั้นคือยูเลีย
She swore that she would be mine if I spared you.
ตะโกนร้องไห้นะครับ แล้ว ก็ขอชีวิตนะครับ ให้ Kenshiro
And so you survived, disgraced and defeated. You can run if you wish to.
ตอนนี้นายสามารถวิ่งหนีไป ได้นะถ้านายต้องการ
I'll let you go as one last mercy to the man I cast into hell.
นะ ฉันจะปล่อยนาย ไป ฉันถือว่าฉันจะให้ความ เมตตา กับนายแล้ว
Is that all you have left to say?
กัน นั่นก็เป็นสิ่งที่ฉันจะพูดกับนายเหมือนกัน Shin เอาแล้วนะฮะไม่ยอมอะไร
What?
I clawed my way out of hell
ฉันได้ปีนขึ้นมาจากหลุมนรก
to kill you once and for all.
เพื่อจัดการนายวันนี้ไงล่ะ
So you've only come to fail once more.
นายมาเพื่อจะต่อสู้และล้มเหลว อีกครั้งใช่ไหม
You are a fool.
ไอ้เจ้าคนโง่เอ้ยโหหมัดเทพเจ้าดาวใต้มาแล้วนะครับ มาโหไวมาก นี่ จับได้
So you have improved somewhat.
นายพัฒนาขึ้นนี่
Well then, let's see you dodge when I fight at my full strength.
แต่แล้วลองดู ว่าจะหลบการต่อสู้ของฉันด้วยความแข็งแกร่งอย่างเต็มที่ของฉันได้ไหมเวลาทางนี้แหละนายต้องตาย
This time, you die!
เข้ามา เอาแล้วนะครับ ดาวเหนือกับดาวใต้
You're no match for me.
สู้กับ Shin นะฮะ จะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน นี่ไง no match เหรอ นี่ทำไม่ได้ มัดลูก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 
Hundred Fist Rush!
จะไปร้อยหมัดล้มไหม มันยังไม่ตายหรอกลุกขึ้นมา Shin ลดไปครึ่งเดียว
You're clearly stronger than before.
หน่อย
You
เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหมันเล่นเราแล้วครับมันเล่นเราแล้วมันหลบนี่ไงโดน ขึ้นมา Shin
Clearly stronger than before.
เอ้ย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 เดี๋ยวก่อนร้อนหลบ โอ้โหหลบนะฮะ นี่ไงเรา โอ้โห นี่ไงเรา
Don't bother struggling.
นี่อีกทีหนึ่ง กด อาร์ สองครับแปลงร่างก่อน เอายัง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  Shin แพ้ละ หลบครับ นี่โอ้โห เอาหมัดรับไป อย่างโหด อือหือ โอ้โหระเบิดเลยนะครับ พลัง Kenshiro แรงมาก โอ้โหชนะแล้วอะยังไม่ได้ใช้ไอ้นี่เลยนะครับบัชโหมดเลยนะ ยังไม่ได้แบบฉีกเสื้อตัวเองมาเลยนะเนี่ย ชนะแล้ว
Tell me where Yuria is.
บอกฉันมาว่ายูเลียอยู่ที่ไหน
All I wanted was to see her smile.
สิ่งที่ฉันต้องการสุดคืออยากเห็นเธอ
All I did was for her sake.
ยิ้มนะ ครับ ฉันยอมทำทุกอย่างเพื่อเธอ
My mighty army,
ทั้งกองทัพ ที่แข็งแกร่ง
my grand city.
เมืองที่ยิ่งใหญ่
I only wanted to bring her joy,
ฉันอยาก ต้องการให้เธอมีความสุขเท่านั้น
to give her happiness.
รักยูเลียมากนะครับ
But still,
แต่แล้ว
nothing was ever enough.
ก็ไม่มีอะไรที่เพียง พอ
Yuria only had room for one man in her heart.
ในหัวใจของยูเลียมีแค่ชายหนุ่มคนเดียวก็คือนาย
You were always there.
Kenshiro
You're the one she had been waiting for.
นายคือคนเดียวที่เธอกำลังรอคอย เธอไม่เคยรักฉันเลย
Now,
ตอนนี้ยู เลีย
Yuria's gone.
ไปแล้วล่ะ
Forever lost to us.
พวกเราสูญเสียเธอตลอดกาล
What?
เดี๋ยวนะหมายความว่าไง
None of it was for me.
ไม่มี ทาง
It was never about the power.
พลังของฉัน ไม่สามารถช่วยเธอได้เลย
It was for her!
โอ้โห หมัดของ Kenshiro นะครับ มีพิษนะฮะ ยูเรียตาย แล้วนะครับ
And now, without Yuria,
ตอนนี้ไม่มียู เรียแล้ว
the battle between us will never end.
ความการต่อสู้ของเราก็จะไม่มีวันที่จะจบสิ้น
Farewell,
โชคดี Kenshiro ตุยแล้วนะครับ
Kenshiro.
เจอหมัดของ Kenshiro เข้าไปหลังจากที่ปราบ Shin จบนะครับ
Yuria.
ยูเรีย ยูเรียไปแล้วนะฮะ ยูเรียน่าจะยังไม่ตายนะครับ
Is that...
แต่เพียงแต่ว่าหายไปแล้วนะฮะ Kenshiro ต้องตามหา
In the not-so-distant future, the world has been scoured by nuclear flame.
เขาบอกว่า โลกโดนทำลายล้างโดยไฟสงครามนะครับ
The seas have dried,
และนิวเคลียร์นะ ครับ
the land has split,
ทะเลเหตุแห้ง แผ่นดินแตก
and all life has been wiped from the barren earth.
ระแหงสิ่งมีชีวิตก็ ตายนะครับ บนโลกตายหมด
But
แต่แล้ว
the human race lives on!
ก็มีมนุษย์เผ่าพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นนะฮะ โอ้โห เผ่าพันธุ์พัง
Is that all?
นี่ทั้งหมดแล้วเหรอ
I thought you said they got loads of gasoline here.
อย่างที่ เธอได้พูดเนี่ยมันมี แก๊สอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
Way I heard it,
แก๊สโซลีน นะครับ
this used to be a factory, so I figure
เราต้องไปหาที่ โรงงานนะ
only reason they wouldn't have gas is if some little punks hoard it all.
เราต้องการแก๊ส
You never said this place would be such a shithole.
ทุกคน กลัวนะครับ
Nothing around here but a bunch of old coots and little kids.
Damn it!
อย่าชะมัดมีแต่พวก เด็กๆ
Where the hell's all the gas?
แล้วแก๊สอยู่ตรงไหน
With all these fine folks here, we'll just pick 'em off day by day.
เอาเลยนะฮะ
Eventually somebody's gonna talk.
เดี๋ยวดูซิว่ามีใครพูดได้บ้างว่าแก๊สอยู่ไหนนะครับ
Oh? <laughs> Yeah, I like that.
จะจัดการทุกคนเลยนะครับ อุ้ยจะจัดการคนแก่กับเด็กอะ
I got some rage to work out anyway.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าทำร้ายเด็กกับคนแก่เขาไม่มีทางสู้
You.
Huh?
อยู่ดีนะพวกนาย มาแล้วครับพระเอกของเรา อย่างรอ
What the hell you want?
แกต้องการอะไรฮะไอ้เจ้าบ้า
I need to ask you something.
ฉันแย่จะกระถามนายหน่อยหนึ่ง
Has a woman named Yuria passed through here?
มีผู้หญิงที่ชื่อยูเลียเดินผ่านมาทางนี้ไหม
Huh? What the hell's up with this guy?
ฮะ ไอ้นี่เป็น บ้าอะไรเนี่ย
Look, we don't know anybody like that.
เราไม่รู้จักไอ้ผู้
Then we are done talking.
ผู้นั้นหรอก งั้นก็ไม่จำเป็นต้องพูด
Hey! You don't just walk away from us!
เอ้ยพวก แกจะเดินจากพวกเราไปง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้นะ
If you don't want to die,
ถ้าไม่อยากตายแล้วก็
walk away.
เดินออกไปเลย
Boys,
อย่ามา ยุ่ง
let's kill this guy!
เอ๊ะเจ้าเด็กนี่จะฆ่าพวกเรางั้นเหรอ นี่ จิ้มทีเดียว จิ้มทีเดียว โอ้โห มาสิ เพลงหมัดจับขวาน จ้าจ้า
It's too late for you.
พวก นาย
You're already dead.
ได้ตายเรียบร้อยแล้ว สายไปแล้ว
The hell you talking
สกัดจุดเดียวนะครับ พูดอะไรกัน เรียบร้อยครับ โอ้โห โอ้ยนี่เป็นบ้าอะไรกันเนี่ย
What the fuck?
นี่เป็นบ้า บ้าชัด
No!
ๆช่วยฉันก่อน
Help me!
ช่วยฉันก่อน
Please!
อย่างเหนื่อยนะครับ เดินทางจากทะเลทรายรอนแรมมา
Uh,
โอ้ คุณป้า
please.
ได้โปรด ได้โปรดเถอะครับ
Even one cup. I need some water.
ขอน้ำ ผมขอน้ำ น้ำให้ผมสักหน่อย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยป้าที โอ้โห กลัวนะฮะ โอ้ หิวน้ำ สลบไปนะครับ เพลงของเราหิวน้ำแล้ว สลบเลย
Here you go.
นี่ค่ะ โอ้เด็กคนนี้ที่เราช่วยไว้ ให้น้ำเรา โอ้โห เออ กินน้ำนะครับ Kenshiro โอ้เย็นชื่นใจ
My name is Ruka,
ชื่อของ ฉันคือลูกะ
and this is my grandpa.
และนี่คือคุณตาของฉัน
What's your name, mister?
ชื่อของคุณคือใครเหรอคะ
Kenshiro.
ฉันชื่อ Kenshiro
Kenshiro.
Kenshiro
It's nice to meet you.
ยินดีต้อนรับ ยินดีที่พบคุณนะคะ รู้จักคุณนะ
Thank you for the water, Ruka.
ขอบ ขอบคุณสำหรับน้ำนะ ลูกะ
You're a lifesaver.
คุณช่วยชีวิตฉัน ไว้
You're the one that saved our lives, though.
แต่พวกคุณก็เป็นคนที่ ช่วยเราสองคนไว้
Those bad men might have killed us if you didn't beat them up.
เจ้าคนบ้าพวกนั้นที่จะฆ่าพวกเรา
The water is our way of saying thank you.
น้ำก็คือสิ่งที่เราอยากจะบอกตอบแทนคุณ
This town used to be a major hub for car production.
เขาบอกว่าเมืองนี้เป็นเมืองหลักนะครับในการผลิตรถเนาะ
We managed to survive nuclear war, thanks to underground facilities built for storing diesel and gasoline.
ข้างใต้ของเมืองนี้นะครับจะมีเก็บพวกดีเซลหรือว่าแก๊สโซลีนอยู่นะครับ
However, we're currently short on food and drink.
แต่ ตอนนี้เราก็ขาดพวกอาหารแล้วก็น้ำเนาะ
Canned goods and water are scarce around here.
อาหารกระป๋อง น้ำ เป็นของที่ต้องการมากใน
All of those able to help have gone out in search of more.
ตรงนี้ นะครับ พวกเขาต้องการ ที่จะค้นหา
The only ones left in town are either children or old folks like me.
ทุกคนก็เลยออกไปหาน้ำและ
The local thugs probably know this, and that's why they're always here trying to steal our fuel.
อาหารนะครับ ก็เลย ทิ้งเด็กและคนแก่ ไว้ในเมืองนี้นะฮะ
Those brutes you took out back there were nothing new. That's why we spend most of our time hiding underground.
เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ใช้เวลาทั้งหมดนะครับ
Hmm,
ซ่อน ตัวอยู่ใต้ดินนะฮะ
I see. It explains why the place seems deserted.
เขาบอก
Only a few of those that went out for supplies have returned.
เขาบอกว่ามีน้อยมาก
Ruka's parents left about a year ago
นะครับที่จะกลับ มาพร้อมกับพวกของกินนะ ฮะ
and still haven't come back.
แม้แต่พ่อแม่ของลูกะก็
Once our fuel runs dry,
จากไปเมื่อหลายปี ก่อนนะครับ
that'll be it for us.
แล้วก็ ไม่กลับมาอีกเลยนะฮะ ออกไปหาอาหาร ออกไปหาน้ำเนี่ยก็ไม่กลับมาอีกเลย
Kenshiro, why did you come here?
เคนชิโร่ ทำไมถึงมาที่นี่ล่ะคะ
I'm looking for someone. My fiancée.
ฉันมาหาใครคนหนึ่งน่ะ เป็นคู่หมั้นของฉัน เอง
She means everything to me.
เธอคือทุกอย่างสำหรับชีวิตของ ฉัน
I thought she was dead.
ฉันคิดว่าเธออาจจะตาย แล้ว
But I've heard rumors that someone saved her life.
แต่ก็ใช้ได้ยินข่าวลือว่ามีคนบางคนช่วย
She might still be out there somewhere.
ชีวิตเธอนะครับ แล้วก็ซ่อนตัวเธอไว้ที่ไหนสัก แห่ง
So she's alive?
ดังนั้นเธอยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
Maybe.
ก็อาจจะ มีชีวิตอยู่นะ
I'm not sure if those rumors are true.
ฉันก็ยังไม่มั่นใจเกี่ยวกับข่าวลือตรงนั้น
They could be about someone completely different.
เพราะว่าแต่ละคนก็พูด
But
แตกต่างกัน
until I know for sure,
แต่สิ่งหนึ่งที่ฉัน ยัง
I'm not giving up.
ยังเชื่อมั่นอยู่ คือฉันจะไม่ยอมแพ้
I will find Yuria.
ฉันต้องหาแฟนของฉันยูเลียให้เจอ
She's all I have left.
เธอจะต้องมีชีวิตเหลือชีวิตรอด
Yuria.
ยูเลียเหรอ
Grandpa,
แกนปา
isn't that...
คุณตาหรือว่าเป็นผู้หญิงคนนั้น
Your fiancé's name is Yuria?
เดี๋ยวก่อนนะ แฟนของเธอชื่อ ยูเลียงั้นเหรอ
That's right.
ใช่ครับ
Never thought something like this would happen.
ไม่คิดว่าสิ่งนี้มันจะเกิด ขึ้น
Fate can be such a curious thing.
โชคชะตานี่มัน ช่างเล่นตลกจริงๆ
Not long ago,
ไม่นานมาก่อนนี้
a group of travelers came through here
ก็มีกลุ่ม ของคนที่เดินทางมาตรงนี้นะครับ ที่นี่ เหมือนกันเพื่อหาที่พักผ่อน
looking for a place to rest. Apparently the group's leader was in pretty bad shape.
กลุ่มนั้นผู้คนที่ เป็นไอ้นี่ฮะ คนหัวหน้านั้น
Her followers were treating her with the utmost care.
น่ะ
They didn't stick around for long.
หัวหน้ากลุ่มคนนั้น เขาก็ไม่ได้อยู่นี้
But I do recall the followers referring to their leader as
นานนะครับ อ๋อ แต่ฉันก็ได้ยินนะครับผู้ติดตามคนนั้นนะบอก
Lady Yuria.
Are you sure?
บอกว่าหัวหน้าของกลุ่มที่มาเนี่ยชื่อยูเลียเลดี้ยูเลียนะครับ
Yes, there was no mistaking it.
แน่นอน ฉันจำได้
I remember too.
ฉันก็จำได้ เหมือนกัน
I only saw her face for a second, but she was beautiful.
ฉันเห็นหน้าเธอสักวินาทีหนึ่ง เธอสวยมากเลย
Yuria.
ยูเลียยังมีชีวิตอยู่นะครับ
Do you know where they went?
รู้ไหมว่าเขาไปตรงไหน
They said they were heading to a place called the
เขาไปตรงเนินหน้าเป็นสถานที่เรียกว่าเมืองแห่ง
City of Miracles.
The City of Miracles?
มิราเคิลนะครับ
It's just like it sounds.
เมืองแห่งความหวัง นะครับ
They say it has all the food, water, and fuel anyone could ever want.
เขาบอก ที่นั่นน่ะมันจะมีอาหารมีน้ำมี น้ำมันมีอะไรทุกอย่าง
I heard it's led by someone called the Holy Maiden.
หรือบาง คนก็เรียกว่าสูง
She's supposed to grant the wish of anyone who goes there.
สวรรค์โฮลีนะ ฮะ ทุกคนก็ อยากจะไปที่นั่น
Does something like that actually exist?
แล้วที่นั่นมีอยู่จริงเหรอ
It's supposedly located far north of here,
มันอยู่ ทางเหนือจากที่นี่นะครับ
though I'm not sure if any of it's true.
แล้วจนคนแก่ก็ไม่มั่นใจว่ามันมีสถานที่นี้จริงหรือ เปล่า
Perhaps it's just a fairy tale,
หรือมัน อาจจะเป็นแค่เรื่องเล่าเรื่องนิทานนะครับ
a safe haven dreamed up by those who have grown weary of this harsh reality.
I am sure about one thing, though.
แต่ฉันมั่นใจอยู่อย่างหนึ่งว่า
Those travelers set off for the City of Miracles
คนที่เดินทางไปยัง City of Miracle นั้น
in hopes of healing their leader.
นะ ก็จะมีความหวังนะครับ ที่จะเหมือนกับไอ้นี่นะครับ ผู้นำของกลุ่มที่แล้วนะฮะ ไปพร้อมความหวัง เดี๋ยว Kenshiro ต้องเดินทางไปทางเหนือของที่นี่ละ
Thanks for all of your help.
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับ
You're going to the City of Miracles, aren't you?
จะไปดินแดนแห่งความหวังนั้นจริงๆเหรอ
Yes.
ใช่
I have to see if Yuria's really there.
ฉันจะต้องให้มั่นใจว่ายูเรียอยู่ที่นั่น
I was right.
ถ้าอย่างนั้น
You practice Hokuto Shinken, don't you?
นายฝึกฝนหมัดเพชฌฆาตดาวเหนือมาใช่ไหม
Warriors trained in the ways of Hokuto Shinken. They use pressure points to destroy their enemies from within, using only a single lethal strike.
ใครก็ตาม ที่ฝึกเพชฌฆาตดาวเหนือ นั้น จะมี พลังทำลายใน นี่นะครับ
Hokuto Shinken.
โฮคุโตะชินเคนนะครับ
I imagine that's what you used on those bandits. Am I correct in saying so?
ฉันเห็นเธอใช้มันกับ พวกโจรพวกนั้น
That martial art. To think that I would ever be allowed to see it with my own eyes one day.
เขาบอกว่ามันเป็นศิลปะการต่อสู้ที่แบบเหมือนกับหายสาบสูญไปแล้วนะฮะ ไม่คิดว่าจะได้เห็นในวันนี้
I hear that no matter where it goes, strife will always follow. I will be sure to pray for you.
เขาบอกว่าเขาจะภาวนาให้เรานะฮะ ไว้เราสมหวัง และช่วยยูเรียได้
Wait, Kenshiro.
เดี๋ยว Kenshiro
Ruka.
ลูกะ
What if I promised to bring you back something? What would you wish for?
ถ้าฉันกลับมาได้ เธออยากได้อะไร
What would I...
ลูกะ ฉัน อยาก
I know. I'd wish for all the apples that I could possibly ever want.
เขาอยากได้นี่นะครับ ลูกแอปเปิลนะ
Well, okay.
โอเค เดี๋ยวแอปเปิลกลับมาให้ นี่นะครับ ดินแดนที่โดนสงครามนะครับ แล้วก็ไฟของนิวเคลียร์นะครับ สิ่งมีชีวิตตายเกลี้ยง ยามค่ำคืนนะฮะ เดินตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยนะเนี่ย ต่อมาอีกวันหนึ่งนะครับ วันที่สอง เจอแล้ว City of Miracle นะ
There. That's it.
ตรงนั้นใช่ไหม มา โอ้โห มีคนแห่เดินทางมาที่เมืองนี้กันเต็มเลยนะครับ ยูเรียอยู่ที่นั่นเหรอ ครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มาดูว่า Kenshiro จะเดินทางมาพบกับยูเรียแฟนของเขาได้ไหม ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ